เก้าร้านเด็ดเสาชิงช้าสั่ง PokPok แล้วโคตรคุ้ม ร้านแรกเลยซาลาเปาแม่เง็ก ร้านที่ลูกค้า PokPok ของเราชื่นชอบเป็นอย่างมากซาลาเปาไส้ครีมเยิ้มๆ เนื้อแป้งนุ่มแทบจะละลายในปาก ไส้หมูสับกับถั่วดำก็ทำได้อร่อยมากๆ ขนมจีบทางร้านลูกใหญ่มาก มันโถสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร หน้าร้านมีคนจองเยอะมากเลยนะ ร้านที่สองเต้าหู้ทอดเทวดาคุ้มครอง จะได้ทานร้านนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เต้าหู้ทอดหอมๆร้อนๆ ทานเข้าไปแทบละลายในปาก พร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด ร้านที่สามเฮียเซ้งกระเพาะปลา ตำนานกว่า หนึ่งร้อย ปี กระเพาะปลาเนื้อเหนียวเต็มคำไม่มีกลิ่น คืออร่อยจนวางช้อนไม่ลงเลยค่ะ ร้านที่สี่ อูเย็นตาโฟประตูผี เมนูเด็ดคือเย็นตาโฟค่ะ แต่ส่วนตัวแอชชอบคั่วร้านนี้มาก ผัดมาได้หอมๆ กินกับซอสคือดีมาก เย็นตาโฟก็ทำได้มารสชาติเข้มข้นมากๆเลยค่ะ คนเต็มร้านตลอดเลย ร้านที่ห้าก๋วยเตี๋ยวไก่เบตงอยู่ในรศหนึ่งหกเก้า ต้นตำรับจากเบตงสู่กรุงเทพ ตำนานเตี๋ยวไก่ที่มีมากกว่า สามสิบ ปี เป็นสูตรเฉพาะของครอบครัวที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน ตีนไก่ละลายในปาก น้ำซุปหอม รสชาติจัดจ้าน ให้เครื่องมาเยอะมากๆเลยค่ะ อร่อยรับประกัน ร้านที่หกคั่วไก่สุกี้แพร่งภูทร ร้านนี้คั่วไก่ทะเล ผัดเส้นผัดหอมๆ ไม่นิดๆกำลังดีค่ะ กุ้งหมึกให้ชิ้นใหญ่สุกี้ก็เด็ดไม่แพ้กัน ร้านที่เจ็ดไทยเฮงหลี อาหารตามสั่งที่ใช้เตาถ่านผัดเปิดมานานอยู่ที่วังบุรพาค่ะ คุณป้าจะเป็นคนผัด คนปรุงเองนะคะ ร้านให้ปริมาณเยอะกับราคาที่ไม่แพงเลยค่ะ ร้านที่แปดรสทิพย์ยอดผักบ้านหม้อสูตรเก่าแก่กว่า เก้าสิบ ปี ข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านนี้คือเด็ดมาก น้ำจิ้มหวานกำลังดี หมูนุ่ม หมูกรอบ ราดหน้าก็ทำได้มาหอมมากๆเลยค่ะ อร่อยอีกด้วย ร้านที่เก้าปาท่องโก๋เสวย ทางร้านปั้นและทอดให้เห็นกันแบบนี้เลย จุดเด่นของร้านนี้ก็คือเขาให้ชิ้นโตมาก และกรอบนานด้วยค่ะ และนี่ก็คือเก้าร้านเด็ดเสาชิงช้าที่ทุกคนไม่ควรพลาด ใครสนใจสั่งอาหารแบบไม่มีค่าส่ง คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ